ดู
No, this is select.
ลูกใหญ่มากค่ะทุกคน เดี๋ยวจะชิม
เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูนะคะ
จะใส่อะไรที่นั่นได้ จะเป็นแอปริคอตค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคนเขาทำสดใหม่นุ่มๆ
ขับรถไปเรื่อยๆค่ะชมบรรยากาศสวนองุ่นสลับกับต้นข้าวบาเล่ค่ะแล้วก็ดอกไม้ข้างทางค่ะทุกคนสวยมากๆเลยเราก็ยังคงอยู่ที่อิตาลีทางตอนเหนือเช่นเคยนะคะตามที่แนนขึ้นบอกอีกแล้วไม่อยากอ่านออกเสียงเดี๋ยวอ่านผิด เห็นเส้นตรงที่จอดรถไหมคะทุกคนถ้าเส้นเหลืองเนี่ยคือจะจอดได้ชั่วคราวค่ะ
ร้านขายขนมหวานค่ะทุกคนลูกอมลูกกวาดช็อกโกแลต แจม
ขนมปังนะคะแล้วก็มะเขือเทศ
ลองแสนแสบนะคะแต่สะอาดกว่าแสนแสบเพราะถือว่าแสนแสบในกรุงเทพบ้านเรา
เดินผ่านซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะทุกคนใหญ่พอสมควรก็เลยเข้ามาดูซะหน่อยว่าเขามีผลิตภัณฑ์อะไรขายมั่งเห็นชีสเห็นไส้กรอกก็คืออลังการมากเลยค่ะ
จะเหมือนปาท่องโก๋ก็เหมือนจะเหมือนสปริงโรลก็เหมือนค่ะ
เบียร์รสชาติมะนาวค่ะ
บ้านเขาจะรูปร่างไม่เหมือนหัวหอมบ้านเรานะน่ารักนะสวยสด
จะมาเดินเมืองกันทุกคนสวยมากเลย ดูน้ำเขานะ
พา